สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เรามารีวิวกันดั้ม lfrith thorn นะฮะ ก็มันเป็นคู่แฝดกับ UR นะ เอ้ย มันเป็นหุ่นที่มันคู่กันกับ UR นะฮะ เพราะว่าคนขับเป็นเพื่อนกันนะฮะ นี่คือ action นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องลำดับที่ 18 นะฮะ ส่วนนี้ก็คือคนขับนะ โนเรียป่ะ นี่นะฮะ ปรากฏตัวประมาณช่วงกลางเกมกลางของเรื่องไปทางท้ายเรื่องนะฮะ ก็ออกมาพร้อมกันแหละ แต่ว่าตัว UR จะเด่นกว่านะในนั้น แต่ว่าซีซั่น2ก็ไม่รู้จะเป็นไงนะ จะเด่นกว่า จะเด่นคืนไหมนะ ตัวนี้ก็เปิดดูข้างในกันเลยดีกว่านะฮะ สีของมันจะออกประมาณโทนน้ำตาลแดงน้ำตาลแก่ๆนะฮะ อุปกรณ์ก็จะมี 1 2 3 ชิ้นนะฮะ แล้วก็ 4 5 6 บวกสติกเกอร์นะครับ นี่ก็เป็นคู่มือการประกอบนะฮะ ด้านหลังเป็นฉาก action ที่มันโยกได้นะฮะ ขยับตรงไหนได้บ้างนะ ก็ประมาณนี้นะ 1 2 3 4 5 6 ถือว่าน้อยชิ้นมากนะ แต่ไม่รู้ว่าเวลาประกอบเสร็จแล้ววันขยับออกมาจะขยับได้เยอะหรือเปล่านะฮะ ประมาณนี้ โอเค ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่เกี่ยวกับการเช็คแผง Open Box เช็คแผงอย่างเดียวไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะฮะ ส่วนการประกอบนั้นจะเป็นอีกคลิปหนึ่ง อันนี้เปิดกล่องมาเพื่อให้ดูว่าเวลาเผื่อเพื่อนๆอยากจะลองซื้อกันจะได้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะครับ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณา หรือว่าสมัครสมาชิก หรือว่าจะโดเนท Super Thanks ได้นะฮะที่ใต้คลิป ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini4wd นะฮะ จำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ทามิยาใต้คลิปทุกคลิปของช่องผมมีทั้งเพจลิงก์เพจ Shopee กับลิงก์เพจ Facebook กับลิงก์เพจ Shopee นะฮะของไวรัส mini4wd ร้านสปอนเซอร์เรานะฮะ คิดถึงรถทามิยาอยากจะเอาไปเล่น อยากจะเอาไปประกอบให้หายคิดถึงให้หายอยากนะ พวกแมกนัมโซนิกหรือว่าตระกูลแดดนะฮะ ตามที่ชอบดูกันเมื่อก่อนก็ไปหาซื้อกันได้นะฮะ รถใหม่ๆก็มีเพียบเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ